สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็อยู่สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ ของตำบลบางแสนนะคะ
ตำบลแสนสุข
ตำบลแสนสุขนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เป็นวัด แสนสุขวิสุทธิวนารามนะครับ ด้านหลังที่เห็นเป็น อุโบสถ ที่ สร้างใหม่นะครับ ชื่อว่าอุโบสถ เกศแก้ว จุฬามณี แสนสุข มหาวิหาร ชื่อยาวครับ ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว แล้วก็มีถ่ายพรีเวดดิ้ง จากค่ายต่างๆมา แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มรู้จักก็เริ่มมากัน เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดภายในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราก็อยู่ภายในอุโบสถเกศแก้วจุฬามณีแสนสุขมหาวิหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในอุโบสถนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ผนังอุโบสถ เป็นภาพเขียน พระพุทธเจ้านะครับ ปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์โดยรอบผนังอุโบสถนะครับ ลองแพนไปดู ส่วนด้านบนเป็น ปางมารวิชัยนะครับ โดยรอบ เสาอุโบสถมีทั้งหมดจำนวน 8 ต้นนะครับ เป็นศิลปะแบบพิมพ์ลาย ศิลปะทางด้านบนนะครับ เป็นทั้งหมด 4 ทิศ มีพระ 4 ปางด้วยกัน เป็นภาพพิมพ์นูนสูงนะครับ ไปดูปางที่ 1 ปางอภัยทานนะครับ ภาพที่ 1 เวียนไปทางขวา ปางดาวดึงส์นะครับ ภาพที่ 3 ปางห้ามพยาธิ ปางที่ 4 เป็น ปางเปิดโลกนะครับ ตรงกลางเป็นซองกะเลียนะครับซองกะเลียแก้ว โคมไฟระยะ ตรงนี้ก็เป็นลูกนิมิตแก้วนะครับ ทั้งหมด 8 ลูก แล้วมีลูกเอกนะครับ เป็นลูกที่ 9 ตรงนี้ก็เป็นหลุมลูกนิมิตลูกเอกนะครับ กล้องฉายเข้าไปดู แผ่นไม้ ปิดลูกนิมิต ทางขึ้นนะครับจะเป็นบันไดพญานาคนะครับทั้ง4ด้านพญานาคแต่ละด้านก็มีสีที่ต่างกัน เป็นพญานาคทั้งหมด7เสียนนะครับ กล้องลองแพนดู จะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งบันไดแล้วก็มีทางลาดนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นด้าน ทิศตะวันตกนะครับก็เป็นพญานาค อีกสีหนึ่ง สีออกสีฟ้าฟ้าโอรสนะครับ แล้วก็ที่ฐานเสมาก็จะมีพระราหูนะครับเดี๋ยวลงไปถ่ายดูลงไปถ่าย ตัดไปก่อนก็ได้ ติดแม่ด้วยก็ได้ก็จะได้รู้ว่าทำงานกัน3คน มามุมนี้ ทางด้านหลังก็ที่เห็นก็คือเขาสมุกนะครับ ใกล้ๆนะเขาสมุก ทางด้านนี้ก็เป็นพญานาคนะครับสี ออกสีน้ำเงินเข้ม
คิดว่าน่าจะเป็นพญานาคดำ
มีวันนี้มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยแต่งงาน มีทางลาดชันนะครับมีทั้งบันไดมีทางลาดชันทุกทิศทุกทางเลย พญานาคสีอะไรสีออกโอรสสีทองทองโอรส โอเค ไปลง เอาครับเดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้ากัน โดยรอบระเบียงฐานเจดีย์นะครับก็มีปลาอานนท์ปลาอานนท์ก็มีความเชื่อว่าถ้าพลิกตัวโลกก็จะเกิดแผ่นดินไหวนะครับเป็น7หนึ่งในปลาที่อยู่ในมหาสมุทรในของชาดกนะครับ ฐานเจดีย์ระเบียงก็จะมีแผนไป ก็จะมี12นักษัตรนะครับโดยรอบ ที่เห็นนี่อยู่ก็ ปีชวดครับปีหนู เสา อาณาเขตก็เป็นเสาแบบ พุทธศิลป์ร่วมสมัยเป็นเสาโรมันนะครับข้างบนยอดก็เป็นธรรมจักรสีทอง กล้องลองแพนไปดูนักท่องเที่ยว เนี่ยครับมี มาพรีเวดดิ้ง ถ่ายภาพแต่งงานกัน พระอุโบสถนี้ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตนะครับ ยังตกแต่งยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวไปดูภายในว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกล้องแพนไปที่ เจดีย์นะครับ เจดีย์เป็น พุทธศิลป์แบบ รัตนโกสินทร์ร่วมสมัยนะครับ ฐานเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวองค์ เจดีย์ก็จะเป็นทรงระฆังคว่ำ8ทิศ ยอดก็มียอดฉัตร5ชั้นนะครับ เอาเท่านั้นก็ ประมาณนี้
ระเบียงโดยรอบนะคะ ก็จะเป็น 12 นักษัตรตามที่คุณพ่อบอกนะคะ แล้วก็เป็นสีทองนะคะ
ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็ดีหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าสำหรับ บุคคลที่มี เด็กอ่อนนะครับเป็นรถเข็นก็มีอารยสถาปัตย์ที่สามารถจะเข้าเที่ยวชมเข้าถึงพระอุโบสถเลยนะครับ สีด้านนี้มีทางลาดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปนะครับก็สามารถขึ้นได้นะครับ สถาปัตย์งดงามครับ เป็นนาคเจ็ดเศียร ข้างบนก็มี พระบรมธาตุนะครับก็ยังไม่ได้ บรรจุนะครับก็เตรียมการไว้แล้ว รอบอุโบสถมีทางลาด สามารถขึ้นมาตั้งแต่ ชั้นล่างขึ้นมาถึง อุโบสถได้เลยนะครับ
พระปิยมหาราชเหนือหัวของปวงประชาทั่วพื้นล่าทรงเป็นมิ่งขวัญแดนสยาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวลือพระนาม กษัตราองค์ที่ห้าแห่งจักรีวงศ์ ทรงเลิกทาสสิ่งนา ประชาได้เท่าเทียมกันส่งเสริมการ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมจนจบ
สำหรับคลิปนี้ก็พอไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing บ๊ายบายนะคะ